สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับวันนี้ มาช้านิดนึง <laughs> วันนี้มาช้านิดนึงนะครับ มาช้านิดนึง เอ่อสี่ทุ่มเลยนะครับ วันนี้มาช้าเลยนะครับ ก็ สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ วันนี้ วันนี้มี เรื่องมาคุยหลายเรื่องนะครับ มาคุยหลายเรื่องเลย แต่ว่า อืม ยังยังไม่ได้คุยเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน รอเพื่อนๆก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเช็คก่อน เหมือนไลฟ์ผมไม่ขึ้น ไลฟ์มันขึ้นไหม มีใคร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไลฟ์มันขึ้นหรือเปล่า ทำไมของผมไม่เห็นมันขึ้นเลย มีใครเห็นไหมเอ่ย ผมมีความรู้สึกว่า ไลฟ์ผมไม่ขึ้นเลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ใครเข้ามาแล้ว เช็คให้ผมหน่อย เช็คให้ผมหน่อยครับ ไลฟ์ผมขึ้นไหม ทำไมไลฟ์ผมมันไม่ขึ้น นะครับ ทำไมไลฟ์ผมไม่ขึ้น เอ๊ะ แปลกจังเลย มีคนดูอยู่หนึ่งคน ทำไมไลฟ์ผมไม่ขึ้นเลย อืม แปลกจัง นะครับ ขอผมเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ อืม เอ๊ะ แปลกจังเลย แปลกจังเลย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ขึ้นไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ มันผมเช็ค เอ่อ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยเปื่อยตอนแรก จะมาคุย จะมาคุยเรื่อยเปื่อยนะครับ แต่พอผมเช็คมือถืออีกเครื่องนึงของผมมัน มันไม่ขึ้นเลย ไลฟ์มันไม่ขึ้นเลย นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แปลกมากๆ แปลกมากๆ อืม อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุยไปเรื่อยเปื่อยครับ คุยไปเรื่อยเปื่อย ไม่ช่างมันนะครับ วันนี้ วันนี้ผม มา มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ อ่า วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดผมนะครับ แล้วก็ อ่า กลับมาบ้านนะครับ กลับมากิน ข้าวฝีมือ คนที่บ้านนะครับ แล้วก็ อ่า มา เขาเรียกอะไร มาทำบุญนะครับ มาทำบุญนะครับ มาทำบุญตักบาตรอะไรประมาณนี้นะนะครับ ก็ เดี๋ยว วันนี้วันนี้ไปไปวัด ไปวัดที่นครสวรรค์นะครับ อ่า แล้วก็ไปทำบุญนะครับ ก็ฝากอนุโมทนาให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลูกศิษย์นะครับ เอฟ ซี ต่างๆที่ เคยเรียนด้วยกันมาเคยโอนตังให้กันมานะครับ วันนี้ ไปทำบุญก็ขอมอบอุทิศส่วนกุศลนะครับไม่ไม่ใช่สิมอบบุญนะครับ บุญที่ได้ทำมาขอให้ กลับไปถึงเพื่อนๆนะครับลูกศิษย์ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับทุกคนเลยขอให้ได้บุญทั่วหน้ากันทุกคนนะครับ คิดนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนครับค้าขายก็ขอให้ร่ำรวย ลูกค้าปังๆนะครับเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าผมก็จะไปทำบุญตักบาตรที่วัดแต่เช้านะครับอันนี้ก็ ก็เสร็จธุระส่วนตัวก็เพิ่งมาไลฟ์นะครับก็ประมาณ สี่ทุ่มเลยนะครับ <laughs> สี่ทุ่มเลยนะครับช้าไปนิดนึงนะครับ อืม แต่มีความรู้สึกว่าเหมือน เหมือน เหมือนไลฟ์มันไม่ขึ้นอ่ะ เป็นกันไหม ไลฟ์ขึ้นไหม อืมแปลกมากๆครับ แปลกมากๆเลย ใครดูอยู่นะครับรบกวนนิดนึงครับเช็คผมหน่อยเสียงชัดไหม นะครับ เหมือนไลฟ์ไม่ขึ้นเลย โดนปิดกั้นการมองเห็นหรอ แปลกมาก แปลกมากๆทำไมไลฟ์ไม่ขึ้น อืม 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 เดี๋ยวขอเช็ค final ครับถ้าไม่ขึ้นจริงๆก็ อาจจะคุยแป๊บเดียวนะครับ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นเลย โอเค นะครับ อะไรไม่ขึ้นอ่ะทีนี้อ่ะมาในส่วนของเอ่อ สำหรับวันนี้นะครับ ไลฟ์ไม่ขึ้นเลยคนไม่เข้ามาเลย ผมแชร์ผมแชร์ไปหรือยังนะ ผมแชร์ไปหรือยัง แชร์ไปใน Facebook กลุ่มหรือยังนะ อืม you are live นะครับ โอเค มา นะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันไม่มันไม่ได้นะ ถ้ามันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้นะ อืม แปลกจังเลย นะครับ แปลกจังเลย ทำไมไลฟ์ไม่ขึ้น มา อ่ะ ช่างมันไม่เป็นไร นะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะมาพูด นะครับ พูดถึงในการขับรถนะครับสำหรับมือใหม่นะนะครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เวลาขับรถเนี่ยนะครับ มักจะกังวลเรื่องการ มองกระจกมองข้างนะครับ มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยนะครับ มักจะกังวลเลย แต่ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ลอง นึกตามนะนะครับ คือผมสอนนักเรียนเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยครับ เราจะมองด้านหน้าเป็นหลักนะครับ มองด้านหน้าประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กระจกมองข้างเราจะมองเฉพาะตอนไหนครับพี่ตั้มครับ กระจกมองข้างเราจะมองตอนที่ เราเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวเข้าซอย นะครับ หรือเลี้ยวเปลี่ยนเลนนะครับ อีกอย่างนึงก็คือเวลาเรายูเทิร์น อ่า เรายูเทิร์นเราก็ต้องอ่าเลี้ยว นะครับยูเทิร์นเนี่ยตอนที่เราจะยูเทิร์นเนี่ยเราก็ต้องมองกระจกมองข้างฝั่งขวาด้วยตอนที่เราจะเลียบเข้า เลนยูเทิร์นหรือเราจะรอที่จะยูเทิร์นนะครับ นี่คือวิธีการที่เรา มองกระจกมองข้างนะครับซึ่งมันซึ่งซึ่งมันจะ ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เวลาเราขับรถนะครับเวลาเราขับรถเลย มองด้านหน้าเป็นหลัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยดูด้านหน้าเป็นหลักครับ ดูเชิงลึกหรือเชิงกว้างครับ เชิงลึกดูยังไง เชิงลึกดูไกลๆ คันข้างหน้าอ่ะสมมติว่าคันนี้คันเราวิ่งมาปุ๊บมีคันอยู่คันข้างหน้า ไม่ใช่ดูแค่คันนี้คันเดียว ดูคันข้างหน้าด้วยนะครับ เป็นรถใหญ่ไหม ถ้าเป็นรถใหญ่ก็มีไฟเบรกมีอะไรไหม ถ้าเขาเบรกคันนี้ก็ต้องเบรกตามนะครับ เราก็จะชะลอนะครับ ยกเท้ามารอที่เบรกชะลอตามได้เลยนะครับ ส่วน มองเชิงกว้างก็คือมองดูว่ามีรถออกมาจากซอยไหม มีรถพยายามจะเปลี่ยนเลนไหม เลนข้างๆฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขามีไฟเบรกด้วยไหมนะครับ สังเกตดีๆ ดูดีๆ พี่ตั้มครับ มันมันไม่ค่อยถนัดเลยมอง ต้องฝึกนะนะครับ ฝึกก่อน มองก่อน ค่อยๆทำไป เดี๋ยวมันจะได้ครับ อ่า ไม่ต้องกลัว ค่อยๆฝึกไปนะครับ เวลาที่เพื่อนๆมองนะครับ เวลาที่เพื่อนๆมอง คือมันจะต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็น ตามอง หูก็ต้องคอยฟัง พี่ตั้มครับ เราจะฟังอะไรในเมื่อเราอยู่ในรถนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับ เวลาเราขับรถมาเนี่ย ถ้ามีรถแซงเราเนี่ย เราจะได้ยินเสียงลม วิ่งเข้ามาเลย นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้าเราวิ่งเลนกลางใช่ไหม รถที่แซงมาเนี่ยนะครับ รถ รถที่แซงมาทางฝั่งขวา เราจะจับความรู้สึกได้ว่ามันมีรถมาทางฝั่งขวาเราต้องฟังเสียงลมดีๆนะครับเสียงลมที่ขึ้นมานะครับที่ขึ้นมาทางฝั่งขวาไล่มาจากด้านหลังนี้ปึ๊บกราดเข้ามาที่หูเราเนี่ยนะครับเราต้องฟังเสียงให้ดีปึ๊บพี่ตั้มครับฟังแล้วได้นะครับฟังแล้วเราจะรู้เราจะจับได้ว่าเวลาเราขับรถนะครับฝั่งซ้ายเราจะแซงซ้ายแซงขวาเนี่ยบางทีจุดอับมันมองไม่เห็นนะครับเราก็ต้องคอยฟังเสียงนะครับว่ารถที่เขาวิ่งมาเนี่ยฟังให้ชินเลยเดี๋ยวพอเราขับไปเรื่อยๆปุ๊บมันมีรถพยายามแซงซ้ายขึ้นมาบางทีเราไม่ได้ลืมมองกระจกมองข้างเราก็จะได้ยินแล้วนะครับนี่ก็คือวิธีการฝึกต้องฝึกเรื่อยๆครับคุณนักเรียนสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับเสียงชัดไหมทำไมมันเหมือนไม่มีคนดูเลยนะครับเออเสียงชัดครับผมทำไมคนดูไม่มีเลยไม่เอ่อคนดูไม่ไลฟ์มันขึ้นไหมไลฟ์มันแจ้งเตือนไหมครับรบกวนคุณนักเรียนเอ่อเมื่อกี้ที่เข้ามานี่คือมันแจ้งเตือนไหมหรือว่าหรือว่าเข้ามาเฉยๆรบกวนผมผมถามนิดนึงเพราะว่าเอ่อของผมนี่มันไม่แจ้งเตือนเลยนะครับมันไม่แจ้งเตือนเลยลิงก์มันขึ้นลิงก์มันขึ้นเป็นไม่เป็นสาธารณะครับลิงก์มันไม่ขึ้นเป็นสาธารณะเหรออืมแป๊บนึงนะครับเอมันไม่ขึ้นเป็นสาธารณะสวัสดีครับคุณฟ้าสีเทาไม่แจ้งเตือนเลยค่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับไลฟ์ใหม่ไหมครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไลฟ์ใหม่อีกสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์ใหม่นะโอเคเดี๋ยวผมมาครับแป๊บเดียวครับ